จังหวัดกาญจนบุรี ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และธรรมชาติอันงดงาม เมืองแห่งนี้ยังเป็นที่ประจักษ์ถึงน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นและรอยพระบาทที่ได้ประทับไว้เพื่อพสกนิกรชาวกาญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดแห่งนี้อย่างเป็นทางการถึง เก้า ครั้ง ตลอดระยะเวลาที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่เก้า การเสด็จพระราชดำเนินแต่ละครั้งมิได้เป็นเพียงการมาเยือน แต่คือการทรงงานหนัก การบำเพ็ญพระราชกุศล และเยี่ยมเยียนราษฎรอย่างใกล้ชิด ซึ่งนับเป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี ที่ชาวไทยควรภาคภูมิใจและจดจำไว้ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น การเสด็จพระราชดำเนินครั้งแรกของสมเด็จพระพันปีหลวงมายังกาญจนบุรีอย่างเป็นทางการ มีขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก โดยทรงเสด็จพร้อมด้วยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จประพาสน้ำตกไทรโยคน้อย ก่อนจะทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างเนืองแน่น และในวันเดียวกันนั่นเอง ยังได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสำคัญ โดยเสด็จพระราชดำเนินกลับมาถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดเทวสังฆาราม พระอารามหลวง ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ทรงมีพระราชกรณียกิจสำคัญถึงสองครั้ง ครั้งแรกในวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง เสด็จพระราชดำเนินมาเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันวิสาขบูชา ณ วัดพระแท่นดงรังวรวิหาร อำเภอท่ามะกา และในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ทรงเสด็จจากวังไกลกังวล เพื่อทรงประกอบพระราชกรณียกิจเป็นการส่วนพระองค์ ณ กองกำกับตำรวจตระเวนชายแดนเขต เจ็ด เพื่อดูแลความมั่นคงและขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ผู้เสียสละ ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า สมเด็จพระพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินจากพระราชวังสวนจิตรลดา มายังวัดพระแท่นดงรังวรวิหารอีกครั้ง เพื่อทรงเป็นองค์ประธานในการยกช่อฟ้าและเททองหล่อพระประธาน ซึ่งนับเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่และเป็นขวัญกำลังใจแก่พุทธศาสนิกชนชาวกาญจนบุรีอย่างหาที่สุดมิได้ การเสด็จพระราชดำเนินครั้งที่ห้า นับเป็นภารกิจที่ต่อเนื่องหลายวัน เริ่มจากวันอังคารที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสิบหก ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาประทับณเขื่อนแม่กลองในวันรุ่งขึ้นวันพุธที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลณวัดเทวสังฆารามพระอารามหลวงจากนั้นทรงทอดพระเนตรวัดถาวรวรารามหรือวัดยวนและทรงเสวยพระกายาหารกลางวันณศาลาเก๋งริมเขื่อนซึ่งต่อมาได้มีการตั้งชื่อศาลาแห่งนี้เป็นสิริมงคลว่าศาลาทรงพระเจริญในวันพฤหัสบดีที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงทอดพระเนตรสำนักสงฆ์ที่อำเภอบ่อพลอยซึ่งปัจจุบันคือวัดรัชดาภิเษกและได้เสด็จทอดพระเนตรเจดีย์ยุทธหัตถีณดอนเจดีย์อำเภอพนมทวนก่อนจะเสด็จกลับกรุงเทพมหานครและเสด็จครั้งนี้สะท้อนถึงพระราชปณิธานในการทำนุบำรุงศาสนาและส่งเสริมประวัติศาสตร์ของชาติอย่างแท้จริง ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์อนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเวียดนามในกองพลทหารราบที่ เก้า เพื่อเป็นการเทิดทูนและให้กำลังใจแก่ทหารผู้กล้าที่เสียสละเพื่อประชาชาติ ช่วงเวลาต่อมาพระราชกรณียกิจของพระองค์ได้มุ่งเน้นไปยังพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารมากยิ่งขึ้นดังเช่นการเสด็จพระราชดำเนินครั้งที่ เจ็ด ในวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทรงเสด็จทรงงานณบ้านทิพุเย ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ และอีกครั้งในวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทรงเสด็จมาทรงงานและเยี่ยมราษฎรณบ้านคริตตี้ หมู่ที่ สี่ ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิการเสด็จพระราชดำเนินในพื้นที่ที่เข้าถึงยากเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงพระวิริยะอุตสาหะและทรงมุ่งมั่นจะยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลเพียงใด นอกจากนี้ในวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมเด็จพระพันปีหลวงยังทรงเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ซึ่งขณะนั้นทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจณช่องเขาขาดอุทยานแห่งชาติไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีเป็นการแสดงให้เห็นถึงการสืบสานพระราชปณิธานในการดูแลพสกนิกรและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติ พี่น้องชาวกาญจนบุรีและคนไทยทุกคนครับตลอดการเสด็จพระราชดำเนินอย่างเป็นทางการทั้ง เก้า ครั้งของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณจังหวัดกาญจนบุรีคือเครื่องยืนยันถึงความผูกพันอันแน่นแฟ้นระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับพสกนิกรและทรงอุทิศพระวรกายเพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทยเสมอมา วันนี้ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ และร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานในการรักษาไว้ซึ่งความดีงามของประเทศชาติ เพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่สมเด็จพระพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินของเราสืบไป